สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณิชาลูกชายนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้นะคะดิฉันจะมาพูดในเรื่องของขยะค่ะ ปัจจุบันนะคะมีแนวโน้มของขยะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ คงจำกัดไม่ได้นะคะในการทิ้งขยะของแต่ละคน เพราะว่าทุกบ้านมีขยะหมดเลยค่ะ ดังนั้นเราจำเป็นต้องมีการคัดแยกขยะ ตามหลักที่ถูกต้องตามสาธารณสุขนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาแสดงวิธีการคัดแยกขยะให้ทุกท่านได้ชมค่ะ ไปรับชมได้เลยค่ะสำหรับการกำจัดขยะนะคะ ถ้าพูดถึงการกำจัดขยะแล้วคงจะกำจัดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะ เพราะในชีวิตประจำวันสิ่งของที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคจำเป็นที่ต้องทิ้งอยู่แล้วนะคะ แต่มนุษย์ไม่มีความเข้าใจในการทิ้งขยะหรือการแยกขยะค่ะ ดังนั้นเพื่อที่จะช่วยลดปริมาณขยะลดลงนะคะ การทำให้ขยะลดลงจึงต้องมีการแยกขยะค่ะ ขยะที่สามารถรีไซเคิลนำกลับมาใช้ใหม่ได้เราก็ไม่ต้องทิ้งก่อนค่ะ ส่วนขยะไหนที่จำเป็นต้องทิ้งจริงๆก็ทิ้งได้เลยค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกขยะลงถังนะคะ ถังขยะนะคะมีทั้งหมดสี่สีค่ะ สีที่หนึ่งคือสีเขียว สีที่สองคือสีเหลือง สีที่สามคือสีน้ำเงิน สีที่สี่คือสีแดงนะคะสำหรับถังขยะทั้งสี่สีนะคะ มีความหมายแตกต่างกันนะคะสำหรับสีเขียวนะคะจะเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น อาหารที่เรากิน เศษอาหาร เศษเปลือกผลไม้อะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือตัวอย่างของเศษอาหารที่กินนะคะ คือเป็นขนมปังค่ะ ขนมปังนี้จะสามารถย่อยสลายเองได้ค่ะ แล้วก็ทิ้งในถังขยะสีเขียวนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นถังขยะสีเหลือง ถังขยะสีเหลืองจะเป็นขยะที่รีไซเคิลได้ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ค่ะ เช่นแก้วกระดาษ กระป๋องอะไรต่างๆแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะ มีขยะคือกระป๋องขวดน้ำ สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ก็คือสามารถนำไปเป็นกระถางต้นไม้ได้ค่ะ และกล่องนมก็สามารถนำไปเป็นกระถางต้นไม้ได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นสองสิ่งนี้เราก็ต้องทิ้งในถังขยะสีเหลืองนะคะ และถังขยะต่อไปนะคะ ถังขยะสีที่สามเป็นถังขยะสีน้ำเงินค่ะ ถังขยะสีน้ำเงินนี้เป็นถังขยะที่ย่อยสลายได้ยากค่ะ ไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิล เช่นซองบะหมี่ พลาสติก หรือถุงสำเร็จรูปต่างๆค่ะ วันนี้นะคะเรามีถุงสำเร็จรูปและก็ซองขนมนะคะ มันเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ยากค่ะ ปัจจุบันมีการรณรงค์เลิกใช้ถุงพลาสติกนะคะ ทุกคนหันหน้ากลับมาใช้ถุงผ้านะคะ นี่ค่ะทิ้งลงไปในถังขยะสีน้ำเงินค่ะ ต่อไปนะคะ ถังขยะถังสุดท้าย เป็นถังขยะที่สีแดง ซึ่งสีแดงมันไม่ดีอยู่แล้วค่ะ เป็นถังขยะที่มีสารพิษหรือ สิ่งอันตรายนะคะ ดังนั้นเวลาเรามีของอันตรายหรือมีพิษนะคะ เราก็ต้องแยกลงไปใส่ในถังสีแดงนะคะ วันนี้จะเป็นเมตรค่ะ เมตรนี้คือใช้แล้วนะคะ ใช้แล้วเราก็ต้องพับเก็บหรือว่าเอาอะไรมาตัดให้มันรู้ว่ามีคนใช้แล้วค่ะ นี่ค่ะพับแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หาถุงนะคะมาใส่เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคที่อยู่ในเมสนี้ออกมานะคะ เราก็ใส่ไปค่ะ ใส่มัดปากถุงให้เรียบร้อยเลยค่ะ นี่เรามัดปากถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาลงไปในถังขยะสีแดงได้เลยค่ะ เพราะว่าถังขยะสีแดงนี้จะเป็นถังขยะที่มีพิษและไม่ปลอดภัยต่อคนที่มาจับต้องนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการคัดแยกขยะที่ถูกต้องตามหลักสาธารณสุขนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะสำหรับเป้าหมายที่ดิฉันทำโครงการนี้นะคะ เพื่อจะให้ทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับการแยกขยะ และลดปริมาณขยะได้ กระตุ้นการแยกขยะให้เป็นนิสัยของบุคคลนั้นๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอการแยกขยะเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ